ເນາະ ໄປຖ່າຍແຕ່ຕอนລົງມາ ລົງມາ ຊົນເຜົ່າ.
อันนี้ชนเผ่า ชนเผ่า อันนี้เป็นบริเวณที่อยู่ชั้น 3 ของประตูชัยเวียงจันทน์ ประตูชัยนะคะ อันนี้เป็นที่ชั้น 3 ไม่รู้ว่าจะเห็นดูทันไหมคะ เพราะว่าเราเดินเร็วไปหน่อย เดินเร็วไปนิดนึงค่ะ ก็ไหนๆ มาแล้วก็เที่ยวให้ทั่วนะคะ FC ค่ะ พา FC ชมค่ะ พรุ่งนี้ก็พูดเสียงดัง ปะ ลงไปข้างล่าง อัดเป็นคลิปยาวเลย
มีแต่เวียงเบิดเลย
พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ สวยจังเลยค่ะ สวยเนาะ สวยค่ะ นั่นน่ะ บ้านหลังเก่าๆ ไง แบบเราเห็นบ้านหลังเก่าๆ แล้วมันรู้สึกแบบอบอุ่นอะ แล้วก็มันรู้สึกว่าหาดูได้ยากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวเดินอีกหน่อยนึง เออ นี่ชั้นที่ 2 เนาะ ที่ 2 ค่ะ ใช่ อันนี้ค่ะ อันนี้นะคะ อาจจะเร็วนิดนึงค่ะ เพราะว่าตอนนี้เขาจะปิดแล้วค่ะ เขากำลังจะปิด แต่ว่าเราก็อยากจะถ่ายค่ะ เราก็อยากจะถ่าย นี่นะคะ ก็ถ่าย ไหนๆ ก็มาแล้วค่ะ อยากจะรีวิว เชิญชวน แวะมาดูมาชมมาเที่ยวได้ค่ะ บ้านพี่เมืองน้องเราค่ะ แล้วก็บ้านพี่เมืองน้องเรานะคะ พี่เมืองน้องเราค่ะ อันนี้น่าจะเป็นน้ำท่วม อ๋อ ปีน้ำท่วมปี 1966 โอ้ เหรอคะ รีวิวให้ดูนะคะ FC ค่ะ ให้ดูค่ะ อันนี้เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ ห้ามขีดข่วน ไม่รู้อ่านถูกไหม เริ่มลงเรื่อยๆแล้วค่ะ ถึงทางออกแล้ว อยากจะถึงนะคะราชการละ มีนักท่องเที่ยวมาด้วยค่ะฝรั่ง นักท่องเที่ยวเยอะจีนเยอะมาก จีนเยอะมาก นะคะ
I don't know happen.
จบคลิปลงแค่นี้นะคะ